สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงเครื่องตัดไฟรั่ว ไม่ว่ามันจะมีรูปร่างหน้าตาอย่างไรก็แล้วแต่ มันก็จะมีหลักการในการทำงานเหมือนกันก็คือ มันจะทำหน้าที่เปรียบเทียบกระแสที่ไหลเข้ากับไหลออก ถ้ากระแสที่ไหลเข้ากับไหลออกมีความแตกต่างกัน แล้วความแตกต่างนี้มันสูงถึงค่าพิกัดของมัน มันก็จะสั่งปลดวงจรทันที เครื่องตัดไฟรั่วที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนในภาพตัวอย่างนี้เนี่ย มันมีรูปทรงเป็นเบรกเกอร์ หลายคนก็เลยเรียกกันว่า เบรกเกอร์กันดูด แต่ภาษาที่ใช้ในมาตรฐานของมอก.จะเรียกว่าเครื่องตัดวงจรกระแสเหลือนะครับ แต่บางคนก็อาจจะเรียกว่า เบรกเกอร์ตัดไฟรั่วก็มี แล้วแต่จะเรียกกันครับ แต่ก็เข้าใจตรงกันได้ เครื่องตัดไฟรั่วเนี่ยนอกจากมันจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นเบรกเกอร์แบบนี้แล้วเนี่ย มันก็ยังมีเครื่องตัดไฟรั่วอีกชนิดหนึ่ง ที่มีรูปร่างหน้าตาเป็นแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ล้วนๆเลย ก็คือจะไม่อยู่ในรูปร่างหน้าตาแบบเบรกเกอร์แบบนี้ครับ แต่ว่าหลักการทำงานของมันก็เหมือนกันครับ ก็คือทำหน้าที่เปรียบเทียบกระแสที่ไหลเข้ากับไหลออก เหมือนกันกับเบรกเกอร์กันดูดครับ เพียงแต่ว่า รูปร่างหน้าตาของมันไม่ได้อยู่ในลักษณะที่เป็นเบรกเกอร์เหมือนในภาพตัวอย่างนี้เท่านั้นเอง เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเครื่องตัดไฟรั่วชนิดนั้น มีรูปร่างหน้าตาอย่างไร แล้วมีชื่อเรียกว่าอะไร ในภาพตัวอย่างนี้ก็จะเป็นเครื่องตัดไฟรั่ว ที่เป็นแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ล้วนๆเลย ไม่ได้มีรูปร่างหน้าตาเป็นเบรกเกอร์ แต่ก็มีคุณสมบัติและมีหลักการในการทำงานเหมือนกันก็คือทำหน้าที่เปรียบเทียบกระแสที่ไหลเข้ากับไหลออก เหมือนกันกับเบรกเกอร์กันดูดครับ เครื่องตัดไฟรั่ว ชนิดนี้ที่มีรูปร่างหน้าตาเป็นแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ล้วนๆเนี่ย มันมีชื่อเรียกเฉพาะของมันก็คือ ELSD ไม่ว่าเครื่องตัดไฟรั่วมันจะมีรูปร่างหน้าตาอย่างไรก็แล้วแต่ มันก็จะมี อุปกรณ์หลักๆที่คล้ายคลึงกันก็คือ หลักๆเนี่ยก็จะมี ซี ที เหมือนกันครับ ภายในตัวถังของเบรกเกอร์กันดูดหรือเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วก็จะมีแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมี ซี ที ด้วย ส่วนที่แตกต่างกันก็คืออุปกรณ์ที่ทำหน้าที่สั่งปลดวงจร ถ้าเป็นเครื่องตัดไฟรั่วชนิด ELSD เนี่ยก็จะใช้เป็นรีเลย์ตัวดำๆนะฮะ อาศัยหน้า contact เอ็น ซี เอ็น โอ ของรีเลย์ในการสั่งปลดวงจร แต่หลักการในการทำงานของเครื่องตัดไฟรั่วชนิดนี้กับเบรกเกอร์กันดูด มันก็มีหลักการในการทำงานเหมือนกันครับ ก็คือมันจะมีสายไฟเนี่ยลอดผ่าน ซี ที ซี ที หรือ Current Transformer นั่นเอง ถ้ากระแสที่ไหลเข้ากับไหลออกเนี่ยมันเท่ากัน สนามแม่เหล็กไฟฟ้าที่เกิดขึ้นที่สายไฟทางด้านไหลเข้ากับทางด้านไหลออกเนี่ย สนามแม่เหล็กไฟฟ้าที่เกิดขึ้นมันเท่ากัน ก็จะเกิดการหักล้างกันลงตัว ก็คือสนามแม่เหล็กไฟฟ้าเป็นศูนย์นั่นเอง แต่ถ้าเมื่อไหร่กระแสที่ไหลเข้ากับไหลออกมีความแตกต่างกัน สนามแม่เหล็กไฟฟ้าที่เกิดขึ้น ระหว่างสายไฟที่มีกระแสไหลเข้ากับสายไฟที่มีกระแสไหลออกเนี่ย สนามแม่เหล็กไฟฟ้าที่เกิดขึ้นของสายไฟทั้งสองเส้นมีความแตกต่างกัน เมื่อเกิดการหักล้างกันแล้วเนี่ย สนามแม่เหล็กไฟฟ้ามันหักล้างกันไม่ลงตัว มันก็จะเหลือสนามแม่เหล็กไฟฟ้าส่วนต่างหลงเหลืออยู่ สนามแม่เหล็กไฟฟ้าที่หลงเหลืออยู่นี่แหละครับ มันก็จะมาเหนี่ยวนำกับขดลวด ซี ที ตรงเมาส์ชี้เนี่ย เมื่อขดลวด ซี ที มันได้รับการเหนี่ยวนำจากสนามแม่เหล็กไฟฟ้า มันก็จะเกิดแรงเคลื่อนและเกิดกระแสขึ้น วงจรอิเล็กทรอนิกส์ก็จะเอากระแสที่เกิดขึ้นจาก ซี ที นี่แหละครับ ไปขยายกระแส แล้วจ่ายไปให้รีเลย์สั่งปลดวงจร ซึ่งในตัวถังของเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วหรือเบรกเกอร์กันดูดก็มีแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์เหมือนกันครับ แต่อุปกรณ์ที่ใช้ปลดวงจรจะแตกต่างกัน เดี๋ยวไปดูภายในโครงสร้างของเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วหรือเบรกเกอร์กันดูดกันครับ ในภาพตัวอย่างนี้ก็จะเป็นเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วหรือเบรกเกอร์กันดูดยี่ห้อหนึ่ง ซึ่งผมผ่ามาให้ดู ภายในตัวมันก็จะมีวงจรอิเล็กทรอนิกส์เหมือนกันเลยครับ แล้วก็จะมี ซี ที เหมือนกันด้วย เมื่อ ซี ที มันได้รับการเหนี่ยวนำจากสนามแม่เหล็กไฟฟ้า ก็จะเกิดแรงเคลื่อนและเกิดกระแสขึ้น วงจรอิเล็กทรอนิกส์ก็จะทำหน้าที่ขยายกระแส แล้วก็จ่ายกระแสมาให้ขดลวดโซลีนอยด์สั่งปลดวงจร เห็นไหมครับว่าภายในตัวถังของเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วหรือเบรกเกอร์กันดูดเนี่ยจะใช้อุปกรณ์ในการสั่งปลดวงจรเป็นขดลวดโซลีนอยด์สิ่งที่แตกต่างกันระหว่างเบรกเกอร์กันดูดทั่วไปกับเครื่องตัดไฟรั่ว ELSD ก็คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการปลดวงจรนี่แหละครับ ถ้าเป็น ELSD ก็จะใช้เป็นรีเลย์ ถ้าเป็นเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วหรือเป็นเบรกเกอร์กันดูดทั่วไปก็จะใช้เป็นขดลวดโซลีนอยด์แบบนี้ครับ บางคนก็ถามว่าแล้วเบรกเกอร์กันดูดทั่วไปกับเครื่องตัดไฟรั่ว ELSD อันไหนปลอดภัยกว่า คือมีความปลอดภัยเหมือนกันครับ เพราะหลักการในการทำงานเหมือนกันเลย เพียงแต่ว่าขั้นตอนในการผลิตหรือการออกแบบ มันจะได้มาตรฐานหรือเปล่าเท่านั้นเอง ถ้าได้มาตรฐานเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเบรกเกอร์กันดูด หรือเป็นเครื่องตัดไฟรั่ว ELSD มันก็ปลอดภัยเหมือนกันครับ วงจรตัดไฟรั่วที่อยู่ภายในตัวถังของเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วหรือเบรกเกอร์กันดูดทั้งชุดนะทั้งวงจรอิเล็กทรอนิกส์และทั้งขดลวดโซลีนอยด์เนี่ยจะเรียกรวมกันว่าเป็นกลไกในการปลดวงจรชนิด electronic trip นะครับ เครื่องตัดไฟรั่วชนิด ELSD ก็เช่นเดียวกันครับ แผงวงจรทั้งหมดเนี้ยก็จะเรียกว่ากลไกในการปลดวงจรชนิด electronic trip เช่นกัน แต่ว่าเครื่องตัดไฟรั่วชนิด ELSD เนี่ยมันจะมีคุณสมบัติตัดไฟรั่วอย่างเดียว ซึ่งถ้าเป็นเบรกเกอร์กันดูดหรือเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วทั่วไปเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติในการตัดไฟได้กี่อย่าง ก็ขึ้นอยู่กับว่าเบรกเกอร์กันดูดตัวนั้นเป็นชนิด อาร์ ซี ซี บี หรือชนิด อาร์ ซี บี โอ ถ้าเป็นเบรกเกอร์กันดูดที่มีคุณสมบัติในการตัดไฟรั่วอย่างเดียว หรือที่เรียกว่า อาร์ ซี ซี บี เนี่ยมันก็จะมีเฉพาะกลไกในการปลดวงจรชนิด electronic trip อย่างเดียว ก็คือมีคุณสมบัติของเครื่องตัดไฟรั่วอย่างเดียวนั่นเอง แต่ถ้ามันเป็นเบรกเกอร์กันดูดชนิด อาร์ ซี บี โอ เนี่ยเหมือนในภาพตัวอย่างเนี่ยตัวเล็กเนี่ยรวมทั้งตัวใหญ่ตัวนี้ด้วย สองตัวนี้เนี่ยสองตัวนี้จะเป็น เบรกเกอร์กันดูดชนิด อาร์ ซี บี โอ ก็คือภายในตัวมันจะมีกลไกในการปลดวงจร ชนิดที่อาศัยความร้อนในการทิปรวมอยู่ด้วย แล้วก็จะมีกลไกในการปลดวงจรชนิดอาศัยสนามแม่เหล็กไฟฟ้าเหนี่ยวนำในการทิปรวมอยู่ด้วย ก็คือภายในตัวมันเนี่ยของเบรกเกอร์กันดูดทั้งสองตัวเนี้ย ก็จะมีคุณสมบัติในการตัดไฟได้ครบทั้งสามอย่าง อธิบายง่ายๆก็คือมีคุณสมบัติของเครื่องตัดไฟรั่ว รวมอยู่กับ เบรกเกอร์ธรรมดานั่นเอง แต่ถ้าเป็นเบรกเกอร์กันดูดรูปทรงแบบนี้จะเห็นชัด ในส่วนนี้ก็จะเป็นเบรกเกอร์ธรรมดา ในส่วนนี้ก็จะเป็นโมดูลตัดไฟรั่ว เมื่อเอามาประกอบเข้าด้วยกันเนี่ย มันก็จะกลายสภาพไปเป็น เบรกเกอร์กันดูดหรือเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วชนิด อาร์ ซี บี โอ ไปโดยปริยายเลย ถ้าเป็นตัวนี้จะเห็นภาพชัด ในส่วนนี้จะเป็นเบรกเกอร์ธรรมดา ในส่วนนี้จะเป็นโมดูลตัดไฟรั่ว ก็จะมีสายไฟพ่วงจาก เบรกเกอร์ธรรมดาเนี่ยพ่วงไปหาโมดูลตัดไฟรั่ว ด้านล่างนี้จะมีสายไฟด้วยนะครับ สายไฟก็จะพ่วงจากเบรกเกอร์ธรรมดา มาหาโมดูลตัดไฟรั่ว แล้วสายไฟก็จะออกด้านล่างเนี่ยเอาไปใช้งาน อย่างที่แอดมินอธิบายไปตอนต้นแหละครับ ไม่ว่ามันจะเป็นเครื่องตัดไฟรั่วชนิดไหนก็ตาม มันก็จะมีหลักการในการทำงานเหมือนกัน อุปกรณ์หลักๆของมันก็คือแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ ซี ที จะแตกต่างกันเฉพาะ อุปกรณ์ที่ทำหน้าที่สั่งปลดวงจรเท่านั้นเอง โอเคนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นข้อมูลความรู้ให้กับเพื่อนช่างไฟฟ้าไม่มากก็น้อย โอเคนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ